ไปสุราษฎร์ไหมจ๊ะพี่ต้นอ้อเนี่ยชวนทนายหนูไปด้วยเลยเนี่ย ดูแลค่าเดินทางให้หนูเวลาหนูจะไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาทนายไปด้วยขอตั๋ว3ที่นั่งค่ะ <laughs> ขอตั๋ว3ที่นั่งค่ะสุราษฎร์กรุงเทพค่ะ <laughs> พี่อ้อบอกกูไปกูยังจ่ายเองเลยมึงจะมา3ที่นั่งอะไร <laughs> พี่อ้อบอกกูไปกูยังจ่ายเองเลย ก็อยากไปนั่งฟังเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวไปเยอะไม่มีที่ให้นั่งหรอกมั้งศาลต่างจังหวัดไม่มั่นใจว่าเขาห้องพิจารณาคดี ห้องพิจารณาคดีมันจะใหญ่ไหม ไปไหมคะคุณทนายเดี๋ยวหนูถามทนายก่อนไปไหมคะพี่อ้อมคุณมีนไปสุราษฎร์กันไหมไปเที่ยวสุราษฎร์ไหมวันที่1 <laughs> วันที่1เราไปเที่ยวสุราษฎร์กันไหม พี่ต้นอ้อแกเอาจริงนะเนี่ยเดี๋ยวแกไปคุยกับพี่หนุ่มให้แน่เลย <laughs> แต่งสวยๆไปเลยแต่งจากกรุงเทพไป ไปเปล่า ไปจริงเหรอว่างเหรอคะดูคิวไปศาลให้ดีก่อนนะคะ <laughs> ดูคิวก่อนดูคิวก่อนนะคะว่ามีคิวไปศาลไหม หนูว่าถ้าหนูไปพร้อมกับทนายนะต้องมีบางคนตกใจแน่นอนเลย นี่ไปกันหมดนะอยากให้แพรรี่ไปด้วยกัน พี่ต้นพี่อ้อหาสปอนให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ3ที่นั่ง3ที่นั่ง เขาไปกันกี่โมงคะพี่อ้อขา ไปกลับป่ะไปกลับใช่ไหมไปกลับเนาะ อุ้ยได้ด้วยอ่ะ เอ้พี่อ้อมีไลน์หนูหรือเปล่าวะ พี่อ้อมีไลน์หนูไหมเดี๋ยวหนูส่งอันนี้ให้พี่อ้อ เดี๋ยวหนู add พี่อ้อก่อนต้นอ้อเป็น1ต้นอ้อเป็น1อ๋อ เดินทาง30เอ๊ะ30มีงานเปล่าวะ30พี่โทรหา 3-4 สายไม่รับเลยหนูไม่ค่อยกล้ารับเบอร์อันนั้นค่ะพี่อ้อเพราะว่ามันมีแบบคนโทรมาปรึกษาโทรมาอันนู้นอันนี้เยอะแยะเดี๋ยวหนูให้ไลน์ส่วนตัวเบอร์นี้กับพี่อ้อนะคะเดี๋ยวหนูทักแชทไปในอันนี้เลย ในอันนี้ตอนนี้เลยต้นอ้อเป็น1 add ไลน์เดี๋ยวหนูส่งข้อความหาพี่อ้อเลย หนูส่งไปให้แล้วนะคะส่งข้อความไปให้แล้ว น้องไปก็ดีนะให้หนูไปทำอะไรพี่บุ๋ม แค่ไปที่จริงไปก็ไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่ามันเป็น ไต่สวนนัดไต่สวนมูลฟ้องเฉยๆก็คือ ไปฟังนั่นแหละก็ไปฟังว่าฝั่งนั้นน่ะเขาจะสืบเขาจะอันนี้ว่ายังไง เขาจะเบิกความว่าไง แล้วก็ไปดูทนายพี่หนุ่มว่าเขาจะถามค้านอะไร อ๋ออยากเห็นหน้าชัดๆเอายังไม่เคยเห็นหน้าชัดๆกันเลยเหรอคะ ยังไม่ได้เห็นหน้าชัดๆกันเลยใช่ไหม เป็นไปได้ยังไงเนี่ยพี่อ้อก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะตอนนี้เขาฟ้องพี่อ้อกี่คดีแล้วคะหนูขออนุญาตนิดนึง ตอนนี้เขาฟ้องพี่อ้อไปกี่คดีแล้วคะของพี่อ้อคนเดียวอะ <laughs> มีคนบอกถ่ายรูปคู่มาฝากด้วยนะคะแหมนี่ก็ยุจัง โอ้2 คดี แม่อาจจะมอบอำนาจให้ทนายเบิกความก็ได้นะคะ แม่เขาอาจจะไม่ไปก็ได้นะพี่อ้ออาจจะไปเสียเที่ยวก็ได้นะอาจจะไปเจอแค่ทนายเขาก็ได้นะ <laughs> อาจจะไปกันอาจจะเสียเที่ยวนะเขารู้ว่ามีคนไปเยอะอย่างเงี้ย เขารู้ว่ามีคนไปเยอะอย่างเงี้ยเขาไม่มา เขาก็ให้ทนายมอบอำนาจเหมือนที่หนูโดนไง เหมือนที่หนูโดนไงพระก็ไม่มาพระก็มอบอำนาจฉ่ำก็ให้ทนายมา เบิกความอยู่คนเดียวผู้เสียหายไม่มา <laughs> อ๋อเอาอยากเจอทนายด้วยงั้นก็ต้องได้เจอแน่นอนค่ะ ถ้าอย่างนั้นได้เจอแน่นอน 100% เพราะนางก็ต้องไป รับมอบอำนาจไป แต่ป๋าหนุ่มก็ใจเด็ดเหมือนกันเนาะไปหนูว่าเคยมี feel มาแล้วหนูเคยมี feel แบบไปนั่งฟัง ยุกยิกยุกยิกมากเลยนะในความรู้สึกแต่ก็แสดงออกไม่ได้ แต่แสดงออกไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเราไม่ให้เกียรติ <laughs> เราก็ต้องนั่งฟังอย่างเดียวอะอึดอัดมากเลยนะพูดอะไรก็ไม่ได้แต่ดีวันนั้นยังได้พูดหน่อยนึงได้พูดนิดนึง <laughs> โอ้ยไปว้ายพี่อ้อใจเย็นๆนะคะ <laughs> พี่อ้อใจเย็นๆ <laughs> อ๋อไปเก็บข้อมูลใช่ไหมคะอ๋อไปเก็บข้อมูล ไปเก็บข้อมูล แต่มันไม่เหมือนเรานั่งอยู่ในรายการนะ ต้องบอกก่อนนะทุกคน feel ไปศาลมันไม่ได้เหมือนเราดีเบตกันในรายการนะดีเบตในรายการเรายังได้พูดเลย มันพูดอะไรมาไม่ถูกเรายังพูดแทรกได้อะไรได้แต่ถ้าขึ้นศาลก็คือเราพูดไม่ได้เลย ถ้าเป็นแบบคดีที่เขาฟ้องเองอ่ะฟ้องตรงอ่ะ เขาก็ต้องแบบคือคดีที่ราษฎรฟ้องเองใช่ไหมคะไม่ได้ผ่าน ไม่ได้แบบไปแจ้งความไม่ได้ผ่านไม่ได้ไปร้องทุกข์ไม่ได้แจ้งความไม่ได้มี อัยการอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ก็ต้องมีไต่สวนมูลฟ้อง ก็ต้องมีไต่สวนมูลฟ้องก่อนดูว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรือเปล่าคดีมีมูลมากน้อยแค่ไหน คดี <laughs> ต้องไปดูก่อนนะว่าคดีมันมีมูลพอที่จะประทับรับฟ้องได้หรือเปล่า นะคะ <laughs> ศาลท่านก็จะวินิจฉัย <laughs> ข้อกฎหมายเบื้องต้นนะคะ ถ้ามันไม่มีมูลถ้ามันพอมีมูลท่านก็จะประทับแต่ถ้ามันไม่มีมูล ท่านก็จะไม่ประทับก็ยกไปตั้งแต่ชั้นไต่นะคะ <laughs> ถามนะคะ ชีวิตไม่เคยคิดว่าต้องมาอยู่ใน feeling นี้เลยนะเอาจริงๆนะไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องมาอยู่ใน feel นี้ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะต้องขึ้นศาลเลยเอาจริงๆคดีไม่ใช่ชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องขึ้นศาลไม่เคยคิดเลย เพราะว่าไม่เคยคิดว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นน่ะมั่นใจว่าชีวิตนี้ไม่ได้ขึ้นศาลหรอกว่าจะไปฉ้อโกงหลอกลวงหรืออะไรทำร้ายคนอื่นน่ะไม่มี ถ้าขึ้นศาลก็มีคดีเดียวหมิ่นประมาทเพราะว่าปากเป็นแบบนี้ <laughs> นะคะหมอดูเคยทำนายไว้ไม่ใช่หมอดู หมอดูท่านหนึ่งหมอดูที่เป็นนักร้องท่านหนึ่งเคยทำนายไว้ว่า ให้ระวังเรื่องโอทภัย <laughs> สรุปหมอดูท่านนั้นโดนฟ้องไปก่อนดิฉันอีกนะคะ <laughs> ท่านไพวันน่ะต้องระวังนะระวังโอทภัย เอ้า นะคะทำนายดิฉันไว้สรุปตัวเองโดนก่อน ตัวเองโดนก่อนนะ เงินอยู่หน้าบ้านน่ะไม่รู้เงินใครไม่รู้ <laughs> มีเงินอยู่หน้าบ้าน เงินใครไม่รู้ แต่อย่าไปว่ากันเลย ตอนหลังดีกันละ <laughs> ตอนหลังดีกันแล้ว ล่าสุดยังเห็นแกออกมาร้องอยู่นะเรื่องข้าว10 ปีอะไรอ่ะ เรื่องข้าว10 ปีเรื่องอะไรอ่ะแกไม่ได้หายไปเลยนะแกก็ยังมาอยู่นะ น่าจะรู้นะพูดแค่นี้ก็รู้แล้วมั้งว่าหมายถึงใครนั่นแหละลุงท่านนั้นแหละคุณลุงท่านนั้น <laughs> คุณลุงท่านหนึ่ง นะ คุณลุงท่านหนึ่ง ล่าสุดยังเห็นอยู่นะล่าสุดยังเห็นอยู่ยังมีบทอยู่ ยังมีบทอยู่จ้า ยังไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินนะจ๊ะ นั่นแหละคุณลุงของดิฉัน <laughs> คุณลุงของดิฉันตอนนี้ไปน่าจะไปเลี้ยงลูกอยู่ ตอนนี้น่าจะไปเลี้ยงลูกอยู่